สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ให้ระวังอย่างมากในเรื่องของการถูกโกง การผิดคำพูด ผิดสัญญา ทำงานหรือร่วมหุ้นกับใคร ระวังจะถูกเอาเปรียบนะคะ ระวังเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆด้วย เช่นในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ คุณต้องดูรายละเอียดให้ดีนะคะ ให้มีความระมัดระวังรอบคอบ อย่าประมาทค่ะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคปัญหา การเงินไม่คล่องตัวอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่สิ่งที่ดีก็คือ ยังมีคนอยู่เคียงข้างคุณที่พร้อมจะช่วยเหลือ และผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน หรือถ้าสถานการณ์มันหนักจริงๆ ก็สามารถขอคำปรึกษา หรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ค่อนข้างดีค่ะ ช่วงนี้มีความผูกพันเอาใจใส่กันดี แต่ต้องระวังถ้าทุกอย่างมันมากเกินไป ก็จะกลายเป็นความอึดอัด รู้สึกไม่อิสระ อาจจะกลายเป็นปัญหาครอบครัวตามมาได้ เพราะฉะนั้นต้องรักษาสมดุลของชีวิตคู่ให้ดี แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ไม่คุณก็แฟนของคุณ วันนี้อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง หรืออาจจะมีเรื่องกังวลใจอะไรบางอย่างขอให้ใจเย็นๆนะคะ ความรักคนโสด วันนี้ถือว่าดีค่ะ มีโอกาสได้เจอคนได้เจอคู่ของคุณ มีโอกาสได้เริ่มต้นพูดคุยคบหากับใครบางคนนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของระบบหายใจต่างๆ รวมถึงเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเบลอๆมึนๆได้ ส่วนใครที่สูบบุหรี่ ช่วงนี้ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าให้พักเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อน เพราะมีโอกาสเข้าเนื้อสูงค่ะ